สวัสดีนะคะ วิดีโอนี้เราจะมาสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ก็คือตรงนี้ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ที่เขากำหนดมา เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นมาเองอีกหนึ่งอัน โดยให้มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี นี้ เริ่มกันเลย อันดับแรกเราจะสร้างรังสีขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นนะคะ โอเค เราจะสร้างรังสีขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น ลากเลย กะประมาณว่ายาวกว่า เอ บี นั่นแหละค่ะ โอเค กะด้วยสายตาได้เลย แล้วครูจะตั้งชื่อ ตั้งชื่อให้เขาหน่อยว่าเป็นรังสี เอ็กซ์ แซด อ่า รังสีนี้ รังสี เอ็กซ์ แซด โอเค โดยมีจุดปลายเป็นจุด X อยู่ตรงนี้ โอเค ทีนี้ต่อไปเราจะใช้เครื่องมือวงเวียน ในการสร้างส่วนโค้ง โดยส่วนโค้งที่เราจะสร้างจะต้องให้มีรัศมีเท่ากับความยาวส่วนของเส้นตรง เอ บี นี้ โอเค โดยใช้ฝั่งที่เป็นด้านเข็มแหลมๆ จิ้มลงไปที่จุด A คือการให้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนั่นเอง ส่วนฝั่งที่เป็นปลายดินสอให้จิ้มลงไปที่จุด B นะคะ อ่า โอเค ได้หรือยัง ลองดูซิ อ่า ได้แล้ว ได้พอดีจุด B โอเค หลังจากนั้นเราจะใช้วงเวียนในการเขียนส่วนโค้งบนรังสี เอ็กซ์ แซด โดยให้มีรัศมีกลางเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี กลางนี้เท่าต้องเท่าเดิม ระวังว่าตอนที่ยกไประวังว่ารัศมีมันจะไม่เท่าเดิมนะคะ อย่าให้อย่าให้วงเวียนมันมันหุบเข้าหุบออกนะคะ โอเค มาเลยปึ๊บ ใช้เข็มแหลมๆจิ้มลงไปที่จุด X เพราะเราจะให้ X เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี เอ็กซ์ แซด นะคะ โอเค เริ่มเลย อ่า ปั๊บ อ่า เรียบร้อย ได้ส่วนโค้งที่ตัดรังสี เอ็กซ์ แซด เรียบร้อย จุดที่ส่วนโค้งตัดกับรังสี ครูจะตั้งชื่อจุดตรงนี้ อ่า ว่าจุด Y ปึ๊บ เรียบร้อย เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค เขียนไว้นิดนึงว่า อ่า จะได้ ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ที่มี ความยาว เท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี โอเค เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ